สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานง่ายๆกัน วันนี้เรามากับเมนูข้าวเหนียวมูนค่ะ เราสามารถเอาไปกินได้ทั้งกับมะม่วงแล้วก็ทั้งกับแบบขนุนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆข้าวเหนียวมูนเคยทำไปแล้ว แต่วันนี้มันจะแปลกหน่อยตรงที่เราไม่ใช้น้ำตาลทราย แต่เราจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแทนนะคะ แทนน้ำตาลทราย เขาเรียกว่าเป็นข้าวเหนียวมูนโบราณนะ บางคนก็เรียกอย่างนั้นเพราะว่าสมัยก่อนน่าจะไม่มีพวกน้ำตาลทรายขัดสีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสีของตัวข้าวเหนียวมูนเนี่ยมันก็จะออกมาออกแบบ เหลืองๆหน่อย อมแบบอมน้ำตาลหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ดูน่ากินดี แล้วก็ที่สำคัญมันจะหอมมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด 400 กรัมนะคะ มีกะทิค่ะ ใช้ทั้งหมด 200 ml น้ำตาลมะพร้าวเราใช้ 80 กรัมค่ะ ถ้าชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ปรับลดลงได้ แต่สูตรนี้ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกลือค่ะ เศษ1/4ช้อนชาตัดรสชาตินิดหนึ่ง วัตถุดิบของตัวข้าวเหนียวมูนก็จะมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วิธีทำนะคะก็ง่ายๆเลย เพื่อนๆ เราจะตั้ง หม้อนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการตั้งกะทินะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้กะทิเดือดจนแตกมันนะ ตอนนี้เราก็คนจนทั้งหมดเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ หลังจากใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ก็ให้เรา คนนะคะ ให้ข้าวเหนียวเนี่ยเขาแตกตัว หลังจากที่เรานะคะคนจนข้าวเหนียวเนี่ยเขาแตกออกดีแบบนี้ แล้วก็ น้ำกะทิเนี่ยมันถูกข้าวเหนียวดูดเข้าไปแล้วนะคะ มันจะยังดูแฉะๆไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟ แล้วก็พักเขาเอาไว้แบบนี้นะคะ หาอะไรมาปิดด้วยนะ หน้ามันจะได้ไม่ด้านนะคะ พักเอาไว้จนกว่า น้ำกะทิเนี่ยมันจะถูกซึมเข้าไปในข้าวเหนียวทั้งหมดนะคะ แล้วก็มันจะแห้งกว่านี้ แล้วก็ดูเป็นเม็ดมากกว่านี้นะ อันนี้ก็พักไว้ได้เลย เราสามารถไปทำแบบพวกตัวน้ำกะทิราดขนุนหรือว่าราดข้าวเหนียวมะม่วงได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที ตัวข้าวเหนียวของเราเนี่ยเขาก็จะซึมน้ำกะทิไปหมดเลยนะคะ ก็จะได้เป็นข้าวเหนียวมูนแบบนี้นะเพื่อนๆ มันไม่ได้เละจนแฉะเกินนะคะ ไม่ใช่แฉะจนเละเกิน มันก็ยังมีความเป็นเม็ดอยู่นะคะ เป็นการมูนแบบเร่งด่วนมากๆเลยนะ เนี่ย เขาจะยังมีความเป็นเม็ดแล้วก็ไม่แข็ง ค่อนไปทางนุ่มด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นของน้ำตาลมะพร้าวมากมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าใช้เป็นกะทิอบควันเทียนมามูนด้วยนะ ยิ่งหอมไปกันใหญ่เลย ก็ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปยัดใส่ขนุนทำเป็นข้าวเหนียวขนุนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาให้เพื่อนๆนี่นะคะ เราก็มีขนุนอยู่แบบนี้ซื้อมาแบบที่เขาปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่เอาข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ มา ยัดใส่ลงไปในขนุน
แค่นี้เองเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยราดหน้าด้วยน้ำกะทินะคะ
และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของข้าวเหนียวขนุนของเราในวันนี้เป็นข้าวเหนียวมูนแบบโบราณนะคะ ใครที่ชอบความหอมๆหวานๆนัวๆก็ลองไปทำกันดูมันจะไม่หวานแหลมเหมือนแบบพวกน้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เผื่อบางคน อยากกินอะไรที่มันดูแบบมีสีสันมากขึ้นแล้วก็หอมหวานมากขึ้นก็ลองดูค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ